สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุยักษ์เชียงรายครับ นี่อันนี้บ่อบ่อนี้เรา เป็นห้องผสมนะครับ อ่าหนึ่งต่อสามนะครับผม แบบแยกคลอดเนาะ ถ้าลงยี่สิบยี่สิบห้าวันเราเช็คนมแล้วก็ เราจะอ่า เช็คนมแล้วก็แยกคลอดเดี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวตัวเป็นตัวผู้นะครับ ตัวพ่อมันนะครับ ตัวเมียไซโลนะครับ ตัวผู้ก็ประมาณ อ่าโลสามโลสี่นะครับ ที่ฟาร์มแล้วก็ประมาณ อ่าควบคุมน้ำหนักให้เขาประมาณโล โลหนึ่งถึงโลห้านะครับ ตัวเมียก็ ถ้าโลห้าเอ่อตัวผู้โลห้าก็ อ่าตัวเมียก็ประมาณโลสองโลหนึ่งกิโลอย่างเงี้ย แต่ถ้าตัวผู้ไซส์หนึ่งโลหนึ่งโลสอง ตัวเมียก็เจ็ดแปดขีดอะไรเงี้ยครับนะครับแปดขีดถึง นะครับเก้าขีดนะครับนะครับ ตัวเด็กก็ประมาณโลนะครับนะครับ นะครับ อันนี้เราลงลงแล้วก็เอาไปเช็คนมแล้วก็ เราไป แยกคลอดเดี่ยวนะครับ ที่หนูคอนโดนะครับนะครับ ตัวนี้ตัวพ่อมันครับนะครับนะครับ เอายาอะไรใส่นะครับ อันนี้เป็นบ่อขนาดแปดสิบเซนนะครับนะครับ กว้างแปดสิบนะครับ สูงสี่สิบซ้อนกันสองอันนะครับ เราเอายาเอาอะไรให้เขานะครับ ตอนเราลงใหม่ๆไล่หืนกันเรียบร้อยแล้วครับนะครับ อันนี้มันน่าจะผสมแล้วแล้วก็ อ่ามันน่าจะพักตัวผู้น่าจะพักอันนี้ตัวผู้ครับนะครับ ตัวผู้นะครับ ที่ทำแล้วก็ทำหลายรูปแบบนะครับ อ่า มีทั้งหนึ่งต่อหนึ่งก็มีนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับ หนึ่งต่อสองแล้วอันหนึ่งต่อสามนะครับ แยกคลอดนะครับบนหนูคอนโดนี่หนึ่งต่อสามแล้วก็ทำเป็นบ้านเป็นหลังสามหลังก็มีนะครับหนูแผงเผือกนะครับ อันนี้เป็นหนูดำนะครับหนูเชียงรายนะครับนะครับ ตัวอ้วนๆเดินไปเดินมานะครับ อันนี้ตัวผู้ครับนะครับ เนี่ยเริ่มดมละเริ่มดมละ <laughs> นะครับ ก็เลี้ยงหนูไม่มีสูตรตายตัวเนาะ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับเนาะ นะครับ บางคนก็ชอบหนึ่งต่อหนึ่งบางคนหนึ่งต่อสองนะครับ ของผมก็ผมก็ทำให้ อ่า หลายตัวอย่างนะครับให้คนดูเนาะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกใช้ได้นะครับ นะครับ แต่ขอให้มันได้ลูกได้หลานออกมา อ่า ให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าก็พอนะครับ นะครับ ครับ อันนี้เมื่อก่อนทำเป็นจุกน้ำ กึ่งอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวนี้ทำเป็นอัตโนมัติหมดละนะครับ เป็นจุกน้ำมูหมดละนะครับ ก็มีหลายรูปแบบครับที่ฟาร์มนะครับนะครับ มาดูได้นะครับผม ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงฟาร์มใหม่อยู่นะครับ ปรุงฟาร์มนะครับ แต่คนนี้ก็หนึ่งต่อสองก็มีครับ หนึ่งต่อสองหนึ่งต่อหนึ่งก็มีนะครับนะครับ อันนี้บ่อคุณครับนี่บ่อคุณ ตอนนี้จะเป็นบ่อคุณนะครับนะครับ ก็มาดูได้ครับที่ฟาร์มมีให้ดูหลายรูปแบบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหนูคอนโดครับกำลังปรับปรุงอยู่นะครับปรับปรุงบ้านให้เขาใหม่นะครับ จะทำเป็นบ้านเป็นหลังนะครับเป็นกระถางนะครับ นะครับ มีหลายรูปแบบให้ท่านดูมาดูได้นะครับนะครับ เลี้ยงหนูแบบอ่า เกษตรยุคใหม่นะครับเน้นใช้เทคโนโลยีแบบใหม่แบบง่ายๆครับมาช่วยในฟาร์มนะครับ นะครับมาดูได้ฟรีนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อ่ารับชมรับฟังนะครับนะครับถ้า คลิปไหนที่มีประโยชน์ก็ อ่าการนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับอันไหนที่ อ่าไม่เป็นประโยชน์ก็เอาทิ้งไว้นะครับน้องนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันเนาะนะครับ แต่คลิปนี้ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ